สวัสดีค่ะ วันนี้เมื่อจะมาทำเมนูแกงส้มกุ้งเบบีค่ะ ก็ตอนแรกกะจะไม่ได้ทำคลิปนะคะ แต่คิดไปคิดมาก็ทำคลิปติดไว้สักหน่อยนะคะ ก็วิดีโออาจจะรีบๆไปหน่อยนะคะ รอบนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกตั้งน้ำเดือดนะคะ แล้วก็ใส่ผักลงไปต้มก่อนนะคะ เพราะว่าจะใช้เวลาให้ผักมันนิ่มประมาณนึงนะคะ ที่แยมหั่นนะคะ หั่นสไตล์เด็ก BLW นะคะ ซึ่งต้องหั่นทุกอย่างเป็นชิ้นให้เด็กนะคะ สามารถหยิบจับได้สะดวกนะคะ แต่ถ้าเกิดแม่ๆคนไหนที่เป็นสายป้อนนะคะ ก็ไปหั่นให้มันชิ้นเล็กๆกว่านี้ได้นะคะ เพื่อจะได้ป้อนน้องสะดวกๆนะคะ นี่ค่ะ เราจะต้มทิ้งไว้ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ พอผักเริ่มนิ่มประมาณนึงนะคะ ยังก็จะใส่พริกแกงส้มตำลงไปนะคะ พริกแกงส้มเบบีที่แยมทำในวันนี้นะคะ พอดีเครื่องไม่ครบค่ะ แยมจะใส่แค่พริกหวานนะคะ พริกหวานสีแดงเอาไปตำกับหอมแดงนะคะ เพื่อที่จะเอาสีนะคะ ถ้าแม่ๆบ้านไหนมีข่าตะไคร้ติดอยู่ในตู้เย็นติดอยู่ที่ครัวนะคะ ก็ตำใส่ลงไปด้วยได้ค่ะ พริกแกงก็จะมีรสชาติไม่เผ็ดนะคะ เพราะว่าพริกหวานไม่มีรสชาติเผ็ดค่ะ ต้มทิ้งไว้อีกประมาณ1นาทีนะคะ ข้างๆก็จะมีหม้อของแม่ด้วยนะคะ เป็นแกงส้มกุ้งของแม่ค่ะ ใส่ทุกอย่างเหมือนกัน แต่ว่าของเบบีจะไม่มีการปรุงอะไรลงไปนะคะ เครื่องปรุงไม่มีปรุงนะคะ นี่ของแม่หน้าตาน่ากินไหม นี่ของเบบีค่ะ ไม่น้อยหน้ากัน เพราะว่าส่วนใหญ่เด็ก BLW นะคะ เมนูก็จะเป็นเมนูครอบครัวค่ะ พ่อแม่กินอะไรก็กินแบบนั้นนะคะ เพียงแต่เราก็ทำแยกของลูกต่างหากนะคะ 1นาทีเราก็เติมน้ำมะขามเปียกลงไปนิดนึงค่ะ นิดเดียวนะคะ ยำชิมแล้วนะคะ ไม่ได้มีรสเปรี้ยวมากนะคะ คือแทบจะไม่ได้รสเปรี้ยวเลยด้วยซ้ำนะคะ อย่าไปใส่เยอะค่ะ เดี๋ยวลูกจะอึแตกเอานะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ น้ำเดือดนะคะ เราก็ใส่กุ้งสดลงไปเลยค่ะ ให้ใส่ตอนน้ำเดือดๆเลยนะคะ เพราะว่ากุ้งจะได้เด้งแล้วก็สุกไวนะคะ ค่ะ ก็ต้มต่อจนกว่ากุ้งจะสุกนะคะ กุ้งสุกยังปิดเตาแล้วนะคะ นี่ค่ะก็จะได้แกงส้มกุ้งเบบีหน้าตาสีส้มๆนะคะ คล้ายๆของแม่เลยนะคะ ลูกจะได้เข้าใจว่าอ๋อทานเหมือนแม่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ 2 หม้อนะคะ นี่ก็เป็นหม้อของแม่ค่ะ กุ้งตัวใหญ่นะก็ไม่ได้แกะเปลือกนะคะ เพราะถ้าแกะแล้วกุ้งมันจะหดเยอะก็เลยไม่อยากแกะค่ะ นี่ส่วนของเบบีก็เป็นกุ้งที่แกะเปลือกเรียบร้อยนะคะ หน้าตาคล้ายๆกันเลยค่ะ มาทานก็ทานพร้อมกัน ลูกจะได้เข้าใจว่าอ๋อทานเมนูเดียวกับแม่ก็จะทำให้ลูกอยากกินข้าวมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่ค่ะ แกงส้มกุ้งสไตล์เด็ก BLW นะคะสำหรับเด็กสายป้อนนะคะ แม่ไปหั่นทุกอย่างให้มันละเอียดเล็กกว่านี้นะคะ จะได้ป้อนลูกสะดวกสะดวกค่ะ ก็จะมาเสิร์ฟพร้อมชะอมไข่ทอดกับมะละกอสุกนะคะ นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวยามขอตัวพาลูกไปกินข้าวก่อนแล้วนะคะ เริ่มร้องงอแงหิวแล้วค่ะ ก็ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ